ารถ ออดิชั่นได้ท่าน
สิบสี่แล้วไหนเลย
สิบสี่หลี
อายุนี่นะ
พ่อสอกู
หามึงไอ้จะไม่อยากคุยเนาะ
เอาประกาศนั่นลงมาออดิชั่นนะลูกเด้อ
มา ว่าพระเอกหน่อยมาก
ห่วย
โอ้ พ่อ
นะ
คือว่าสิบหกปี เฮ้ยคือว่าสิบหกปี
บัตรมือเลขคือกลับ
เอาสิบหกหกสิบเอ็ด
คืออารมณ์ดีแต่ว่า
เนี่ยทั้งเรื่อง
ฮะ
บัตรพิเศษ
เมื่อเข่าแท้
พิเศษตัวนี้
ที่แต่ได้
แสดงว่างานมันไหลดีได้ลงบักอันนี้เนาะ
เอาคือหูจักว่างานหลายกัน
แล้วพอชุดมันเบียงมันสั่นเสื้อบ่น่ะ
งานเสมอ
พระสมมติว่าขานี่ มีน้ำเสือว่าขุนแผน
งานเห็นว่าฮะ
โอ้คือใจกูเว้ย
ลำเพื่อนลำเพื่อน
เมื่อรับขึ้นกับพี่ฟังของมันด้วย
พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสัว
แต่ว่าหมอนี่เป็นลูกกำพร้าไอ้นี่วะ
เอาคือรู้ว่าเป็นลูกกำพร้า
มันห้องงานพ่อแม่เอ้ย
หาพ่อหาแม่มัน
ว่าขิวเจ้าภาคเลย วันทองเอ้ย กูสิกูเพ่มั่งชีวะมึงจะต้องมุนสั่งมาสมแทงมือนี้ชีวะเจ้าสิว่ายัง อ่อน ลอ
คือจะขาดน้ำเลยเว้ย
นี่จะหมอลำอย่างนอนรับอย่าง
โอ้โห มันเป็นเสน่ห์ของลำเพลิน
หมอลำหมอลำบอกกันเรื่องแรก ไปไปเก็บเอาบัตรนั่นซุ่มอยู่ตั้งแต่ขั้นเลี่ยนเลยหมด
เพิ่นไปส่องไฟ
นี่
เออ
มันแย่งลูก
สมไพ่
แย่งลงมาที่ไหนบัตรละสามร้อยเด้ออยู่ตรงนั้นเด้อ
สมไพ่ยังไง
มันไปส่องไฟส่องไฟ
สมไพ่เราคือโมลงมาจากเทีย
มันห่างโดน
เออมันเป็นสมมีแผนมาเนาะ โอ้ย ที่ที่หลายยังเป็นนั่นแหละ ว่าหาแม่มันคือ
เอาหัวก็ไม่ได้ปอบอยู่ไหม
หมอลำอย่างมันถึงเล่นแต่บัตร
สมมุตินั้นไปตามท้องเรื่อง ทำไมเองไม่นำแล้วว่าขุนแผน
โอ้ย
เรื่องมากันหมด
ไอ้เด็กมันซื้อมาค่อยแข็งมาเดี๋ยว
อ่ะแล้วมึงเอาอีโตเมียนหูมึงนี่ลูกกูกันไหนเขาเอิ้นขุนแผนขุนแผน
โอ้แผนอีสันโทษโทษ ว่ามันแข็งอีหลี
เดี๋ยวนี้สิบภาษาหามาลือเขาก็บอกว่าเมียเขามีสู่ใหม่ อีวันทอง
นิสัยอีวันทอง
หัวนี่ไปสำนีมึงนั่นกระสังเหตุ
อีโมลากาจี
นิสัยบ่ดี
อีมันทอง
ครับ แม่น
เล่นสู้กับผัว
แม่น
เออ
หีเขี้ยวคือแม่กูให้
โอ้ยนอนลงจากกู
กลับขึ้นมาเขาซาวามันไปมีสุขก็บอกคุณสั่ง
หาเมียมันตายหมด
แม่
สู้มันจะขังนะ
นั่น
กลัวเลยอยากพ่อมันตกเท่านั้นนี่เลย
ในที่สุดมันก็ไม่เอออกับบอกคุณสั่งอยู่นี่
คนบดี
ตัว
แผนเลยแผนมันเจ็บอกมันไม่ไหมมันเจ็บใจปันว่าพา เฮ้ย ไอ้สาย โว้
ลูกกู เบิดแปลงเบิดกระป๋องแล้วรถ
โอ้ย เดี๋ยว
โอ้ยเนาะเอามีเบียดพร้อมเลย
เดี๋ยว
มึงอย่าให้กูเล่นเด้อ
ปาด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 อีพ่ออีเหม รักกู หลงกู
โอ้ความพระอาจารย์แม่น
โอ้ ว้าว
มึงอย่ามาไปกูเจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวให้กูเอาไว้ลีด้วยไอ้กูเอาไว้ลี
แม่มึงเอ้ย
มึงอย่าให้กูเล่นบอลเลยเด้อ
เนี่ย
ว่าเอาให้กู มึงขี้เกียจจัด
มัน มันไข่ดูดูแฉมึงเป็นยังไงอ่ะ
เออมันเป็นจังไงมันเป็นจังไง
ไป มึงไปตีออกมึงบ่ล่ะ
เออ
ไปเห็นสองตัวป้องกล้องเลย
อุ้ยต่องวดเขายุดต่องวด
น้องวัดแก่มือเขาแก่มือ
ตัวไหนตัวไหน
วันมาหันคอยสองพันแปด
เออ
ใช่คนละหรอก
ก็ถึงแจ็คตัว
เอองวดนี้
วันนี้มาเต็มเต็มสองแปด โอ้ยแปดออกสองหางสองแปด
โอ้ย
อ่า สองสองกับศูนย์ตัวเดียวกันศูนย์แปด
เอออาจจะเป็นศูนย์สองก็ได้
ศูนย์สองศูนย์แปด
มันอาจจะเป็นแปดแปดก็ได้
เฮ้ยบักพ่อพ่อแพ้แม่บัก
ไม่ยังไป
มึงจะมาสองแปดแม่มึงยังอยู่ไหน
เอาแล้วมึงจะมาเถียงกูยังกูเห็นกับตา
มึงสิมาเถียงเจ้าของเนี่ยมันแปลกยัง มันมาเป็นสองแปด
ไม่ยังอ่ะ
ใครหำคูณแปด
อันละบ้านสูเอิญใครหามบ้านกูเรื่องกับโปกลูก
โบราณเอินกับโปกเนี่ย
เออ
โอ้ อีวันทอง
เนี่ย
ผัวนี่ไปซ้ำนี่ผัวกลับมามึงสั่งสัว ไปหารักเลยสู่คนกู
นะ เข้าใจอะไรผิด
ไอ้หัวได้
อย่าลูก อย่าเอานิสัยแม่ไปใช้
มาวันทองวันจันทร์วันพุธอย่างนี้เลย มันบอกเป็นวันทองทีเดียวนี่
เจ้าภาพ เจ้าภาพเจส
สรุปแล้วคือมองเป็นอีวันทอง
ใช่
มึงมาต้องโกหกกู มึงมันเป็นอีวันทองมึงคืออีพอนแม่นบอก
แน่ ไปแล้ว
นี่แหละที่กูต้องการอยากเจอมึง มึงมีลมอยู่จากไป
เจ็ดไป
ชัวร์ มึงให้ขี้การกูบ้าง
เขารักเอากูไม่ได้ให้เขาไม่ขี้การไหม
กูติดตามมึงมาตั้งนานอีพรมึงรู้ป่าวว่ากูเป็นใคร
ว่ารู้เลย
โว้ กูเนี่ยกูเนี่ยกูนี่ของจริงกูนี่ของแท้มึงต้องโดนต้องตีกูแน่ๆกูที่แท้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 กูยืมเงินมึงพอได้แก่พอได้แก่พอได้แก่
เออเอาเอา มีคนไล่แย่มัน
มึงสิไล่ไปเห็นยากที่ตีแง่เลย
โอ้ยบักคาหัวมึงเอ้ย ตั้งแต่น้ำกระท่อมเป็นถึงคนไผ่มันนี่มันเป็นไปทั่วเนาะ
มันเป็นบ้านอยู่น้ำกระท่อมดิ
เฮ้ยคนเรามันเป็นบ้าจนจริงเจ็บติดหลายแล้ว
นางลงนางลงนางลงอย่าไปใส่ใจมัน
เออเขาบอกให้กินน้ำกระท่อมให้กินน้ำกินน้ำเสียงหน้า
จังภาพแม่
ว้า
มึงลืมสิ มึงลืมว่ามึงเปิดฝาออก
เป็นลูกที่หมาแล้วมาดีละบัด
มึงไงล่ะ ลูกหมาต้น
เอาอันนี้ว่ามันมีพันพ้องบ่ครับ
ว้า
เอาผมขุนแผนผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นไปหยังเลยนี่ เพิ่นหยัง
ผมคือขาหลบ
มันคือขาหลบยังสั่น
ขาหลบตัวเธอจะโตมันหลบหลายคนอยู่
อ่าดูเป็นดีหลีในกูเลยแม่
มึงต้องระบุว่าเป็นไผ่
ที่ปอบเดียวนั่นละ
ผู้ใดเลยนี่
ไม่ยังเขาตัวยี่นักวิชาการแม่ โอ้ยเนาะผู้บอกจำนี่เขาจะโอ้โหว่าอะไรล่ะผมเล่นเป็นขุนแผน
หูจะได้ข่อยคือบ่ฮู้
ไม่ลงเอียงอะแม่ อะไรอุตส่าห์ผีงอกเลยเด้ ช่างเลยผู้ถามมาถามเนี่ย ผมเป็นขุนแผนผมต้องขายมันทอง
เออบอกเข้าไปยาย
แล้ววันนี้จะได้จะมาถีบลูกกูคือว่าเข้าใจผิดที่หยังบ่
แล้วก็เขาจะมามันทอง
มันบ่แม่นเลย
เจ้าเนี่ยมาเอาตัวคนแรกคนต่อไปวันพ่อก็ต้องสีออกอะไรเจ้าภาพผมมาจ้างที่ไหนไหม
อยู่ที่มันทองมันออกมาก
นี่เนาะตั้งใจตัวเกิดไม่เรียบร้อยเพิ่งขาเนี่ยพุ่นอ่ะ
นะกูว่ามันปลาคอเผา พระเอกที่ไหนผู้เว้ย
ผม
ไปถ่ายมันท้อง
ผมอาบน้ำบ่ได้ ไม่เห็นจะอาบบ่ได้ไปไข่ เอามึงมาไข่สู้งานไปบอกกันนี่ ทำมากไปไข่โลดไข่ดูดูสิมึงแล้วมันเป็นไข่มาเลเซียเด้อ
มาเรื่อยๆ
ลงมาเรื่อยๆละเดียวกันละ
เอาปากกาลูกมาเลย
เอามาผู้ไม่มาเบิ่งผู้นี้ก็ทาหรอก
ไอ้ลูกมา
แม่
เลย
ไฟดับเนี่ย ผีหลอกคอยหายโตได้พอ
หายไปไหน
มันอยู่ใส่
อยู่ข้างหลังคุณ กูจะบอกมึงกับบอกว่าจะ
โอ้ยผีให้กับจะฆ่าผีหน้ากับจะของผีหลอกกับจะเกี่ยวไม่ได้ความได้ไก่เด้อ
เป็นบ้าใช่ไหมไหวกันนะนี่
ผี
ผี
ผีไหน
ผีหัวหลอน
เฮ้ยเขาบอกเธอกินตัวไหนแล้วเธอเว้ย
ผีผีโลกธาตุผีหัวสูง
ไม่ใช่
ก็เป็นตะปูก็คือกินไปแต่โลก
เก่าไม่ยุคขันเก่า
ตื่นยัง
แหนน
อุ้ย ใจสูด ผีหน้าตัวไหนไพ่ใจสูดอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเบอร์
แม่งเสี่ยวพอไหมสิ
คือดีเลยเนาะขึ้นนกกระทาอย่างบนสุกนี่ดี
มึงไปเอิ้นมึงไปเอิ้นกับพ่อกูลงมาทำไม ไป
เนี่ย
ไป
คำนี้
วะ นิสัยมาดี
ยัง
มึงเอามือขวกที่ไหน
มึงฝรั่งเราเออ
พี่
ไป
โอ้ยบักฮามึงมึงเคยเล่นของสูงแท้
ลงมา
ไป
ได้ มึงก็ติดศูนย์เนาะแบบนี้เนาะ
มึงจะบอกกู ยา
ไอ้เหี้ย เสี่ยวเหยียกมึงบอกเลย
สมมติว่ากันกูเปิดร้านตัดผมเนี่ย
เนี่ย
กันมากันนี่ไปตัดน้ำกูเนี่ยหรือว่าดูถูกกู
เนี่ย
แต่ว่ากันกูที่ตัดได้คือตัดแต่เต้าหูอย่างเดียว
อันเต้าหูออกมันจะเป็นอย่าง
อะไรวะ
บอกให้เข้าไป
ว่าจะไหนมีกะหรี่
เอามึงรู้จักว่าเมียกูเป็นกะหรี่แสดงว่ามึงเคยใช้บริการได้นี่
ยา
เกิบได้นี่
ไอ้
ที่ถือหงได้
มันรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
ก็รู้
ไอโอกาสเป็นมึงรู้ว่ากูเป็นใคร
ก็รู้
ไม่กูเป็นใคร
บ่รู้
ก็รู้
ได้
กูไปถามกับนั่นไป
ยา กูรู้แล้วว่ากูเป็นใคร
อ้าว
กูละเป็นมหาโจร
ว้ายโอ้ยยันปลดจน
โจรปล้นลูก
ความรู้สึกสาตายไปซะเนาะ
กูขาดมาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าฉก
ปัดโทษโฉ
มือนี่ฉกที่พัน
โอ้ ปากไก่ มึงช่างอยากตายแท้
โจรแนวได้โจรมันก็ต้องเหี้ยมด้วยไปญาตินี่ยังคดเลยนี่
กูชิลอนคนดีดีปิ้งขึ้นนกกระทาเลยดิ
มึงเอาชีวิตมึงมาหน่อยนี่
ว้าย มึงเอาชีวิตกูไปแล้วกูเอาชีวิตใส่ใส่ล่ะ
มึงว่ากูชื่อว่าอย่าง
มึงติดกันแม่มึงเหรือ
บอกเข้าไป
โอ้โอ้ กูลงไปเรียนนะ
นี่นักเรียนดังแตกเลยปัดนี้นี่
ตีแห้งไร กับมองเปียกออกยังไงเนี่ย
แต่ได้จบ
ว้า ว่าคุณเรียนเอา ฮะ
เป็นอย่าง
เรียนไปยังถึงคนท้องนะจ๊ะคนท้อง
ทำไมอ่ะ
เบิ้งกับปากกันนี่ละลูกท้องไปน้ำเด้อ
เป็นอย่าง
มาบอกผู้สาวนะ
ไอ้ล่ะ
บอกผู้สาวหนาห้าง
บอกว่าจังไหน
ว่าต้องมองหาไอ้ดอก ไอ้นี่เนี่ยแล้ว
โอ้ย
โอ้ยจะเป็นอย่างไรนอนเนี่ยแนวมึงบอกป่วยเลย
โอ้โหทุกยา
เอาอีกละ
เอาชีวิตมึงมา
มึงจะขาดหนูทอง
ขาไม่ขาไม่ได้ชีวิตมามึงเอานิ้วมึงมาแลกเปลี่ยน
เฮ้ยมึงจะไปไหว
นิ้วกลางตัวลูก
อ๋อชัดเจน
มึงเป็นยังไงลูกพี่
ด้วย
มีจังว่าอีกเอาแบบเฮาๆพี่น้องเนี่ยเต้นที่เพิ่นยืนขาเต้นอยู่นี่
บอกเฮ้ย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 
ว่ายุกไก่กูคือเหมือนขอกว่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมีหอดการบอกรักสาว ตายตาย ไอ้เด็กเออ
ถ้าแตกยากแต่เขา
แหมกูว่ามันถือหางเล่นของเขาด้วย
โอ้ มื่อนี้จินตลากับมารับเชิญเลยนี่
ใช่มาอยู่ดิ
ไม่มาเลย
ใส่
เสียงฟ้าผ่าไปอย่าง
มันโมเมนต์ฟ้าพาลูก
เนี่ย
ดาขาด
ขาด
ดาขาดเช็ดแล้ว
นี่กระจักมันยังเนี่ยกระไรพวกเบื้องหน้าเบื้องหลัง
เออ
ยังพอยังไงก็ได้เนี่ย
ฮัทสองร้อยงานว่ามันหัวเป็นชีเลย
ยังไง
ไอ้บ้าลูก
น่าจริง
นักกินปิง อุ้ยอุ้ย อีห่ามึงตีกูจะทาบุ้มเบิร์
มันคนละเรื่อง เขาเล่นเรื่องนึงมึงมาหลอกมาเรื่องนึงย่างกินปิงมานะ
บาด
ขอบคุณขอบคุณน้องน้ำหวาน
เบี้ยอีสามบ่อนนี่
ก็คือน้ำหวาน
รู้ไปมุดน้ำพ่อกันมาจะใจ
สวยสวยเลย
เอารับเรื่องนี้หลักไปบอกไปบอกให้เจ้าเออรับเรื่องนี้เรื่องรับหนึ่ง
คนละครึ่งในความสวยเราเลย
ไหวป่ะ
น้ำหวานถึงได้พี่
เป็นผู้ใดมนต์ฝ่าไม่อีก ไอ้คือว่าท่านใจขาดอยู่
เรมาเราคนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักแม่ลาวดี
เป็นอย่างอีกเนาะ
ใจพี่ยังแสนหน่อยนะนางลูกเสาขับปฏิบัติทั้งทำกับบ้านดูไล เพราะใจอายห่วงแต่นาง โอ้ยเด้
เออนมัสการพระคุณจุน
พระคุณเจ้าลูก
ลีวดา
อย่างนี้ว่าได้
ลีลาวดี ที่สอบร่ำสอบปลอมอีลายจิตลายใจ
ไม่อย่าง
มึงลบกูมาอยู่นี่แค่เรากูตามหามึงหัวสุกหัวสุก
อ้าวโอ๊ยไอ้ ตา
เป็นอย่างกระลูกกูนักหนาวอ่ะ
แล้วมันอยากออกมาเหรอด่าเขาด่าเขา
เอามึงลบกูหันแตกสิ
บ่ได้หลบ
ปวดผิดแน่แก
มาหลบจะเดินหันมาพี่อันนั้นมาบ่ได้หลบ
กูเอาขึ้นเลย
ไม่ที่มันอย่างนั้นน่ะ
อ่ะ
ผู้ไหน
อ่ะ
เจ้าไหนไหน เลยพัน
ได้ไหม
เดี๋ยวคือเป็นเสียงนั่น
ได้ไหม
คือว่าเลยวัดจะฟัง
มาจากคนเดียวมาจากคนเดียว มาจากผม
มันจะมามันจะผสม
นี่นะ
โอ้ยเขาปะดิเขาบอกให้เป็นเล่มัดดอกเป็นแนวอื่น
เป็นแม่บ้านเหรอ
ว่า
แม่ยัง
ไส้หิว
โอ้ยกูไม่เห็นเรื่องไส้อิ๋ว
เสียง
ให้น้ำหมาภาษาปีโล
อันว่าใช่เหี่ยวใช่เหี่ยวมันก็บ่มงนิ่งคือเก่าลูกเอ้ย
เอาแต่เราคือลิง
อันว่าอยู่พูดกับพากันว่านิ่งจะจนเล่าเย้า
เออ
อันว่าอยู่สาวหน่อยเพชรบ้านแพงกับพากันว่านิ่ง
เออ
สูขึ้นอึดสมองปานนันติเขาบอกว่าแนวอื่นแน่
มาแนวมาอยู่แหละมันผมมีแนวมา
นี่
แนวไหน
มันจะว่าไว้หรอโอ้ยจังไหนมาคือไก่ตีแท้ คนจังไหนก็คือไก่ตี ก็คือดอกนิ่งนั่น นี่แหละเอ้าแสดงว่าพ่อใหญ่แหลมนี่เกิดวันวันจันทร์เนี่ย
เอาคือสิหัวเกิดวันจันทร์
โอ้อันโอ้กูว่าผิดอีกแล้วกู
โอ้ย เจียวอะไรกัน
เออเกิดวันจันทร์นี่ดิ
เนี่ย
แขวมันเหลือง
เออ
แก้วแดง
เออ เกิดวันอาทิตย์
แก้วแดงก็ปากแตก
แต่ช่างมันลูก
เอ้าลูกลูกกูอยู่ไหน
โอ้ยมันก็ดีแห้งกันนะ ดีเบาๆกันได้เด้อ
เนี่ยวัน
ว่ามันแค่มันขมมันจะใช้ไว้
มันสิหูถือเด้อ
นี่นะ
ไม่ได้ใส่เสียงอีสานหรอก
เออมันจะเสียงอีสานนั่นล่ะ
น้ำผมมันแสดงยัง
เอาท่านเจ้ากับมามาสามกันไว้หาผู้มาอยู่ก่อนเนี่ยผู้มาจะเสียงอีสานแล้วมาอยู่ก่อนเป็นบ่หาผู้มาก่อนไปกับผู้อีเทศ
เขาไปไม่หรอก
ตอนนี้จักปีแล้วพ่อแหลม
ไว้ห้าสิบเจ็ด
เฮ้ยเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
แล้วแต่ครับไป
อ๋ออยู่ได้อีกสองปีอยู่
คนที่อยู่ไรคนนั้นอยู่ไหม
ไปเอาเรื่องนี้ล่ะมามาดีนี่ล่ะไป
ร้านเดียวนี่นะพวกเขาร้านเดียวไหนล่ะ
หลายเรื่อง
โอ้เขาจะไปบอกรับเรื่องนี้ไป
ไป
รับเรื่องนี้เลย
เอาเรื่องนี้ล่ะไป
ฟันกันเริ่มเข้ามาเลย